สวัสดีค่ะ เพื่อนๆทุกคน WalaiLove รักพรรณไม้ อยากมาขอเตือนเพื่อนๆนะคะ ช่วงนี้หน้าฝนฝนตกบ่อย แล้วไม่ค่อยจะได้ส่องดูบอนตู้สักเท่าไหร่ เพราะว่า อากาศมันชื้นๆเลยไม่ค่อยอยากจะออกมาสอดส่องต้นไม้เท่าที่ควรนะคะ พอดีวันนี้อากาศแจ่มใสก็เลยมาส่อง แล้ว หลังจากที่เรามาส่องแล้วเราก็มาเจอ บอนสีเรา มีอยู่ในตู้นี้มีอยู่หนึ่งต้นนะคะ เจอปัญหายอดฮิต ของช่วงนี้ช่วงหน้าฝนเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ ต้นนี้เลยค่ะ เท่าที่สังเกตดูเห็นต้นเดียวนี่นะคะ อันนี้คือต้น พะลักนะคะ นี่พะลักบอนสีพะลัก เพื่อนเห็นอะไรไหมคะ นี่ไง เจ้าลายแดงมาบุกรังนี้อีกแล้วค่ะ แต่เพิ่งเห็นต้นเดียวนี้นะคะ กัดพะลักของเราค่ะกำลังสีสันกำลังสวยงามเลย หมั่นไส้อะไรนักหนา มาทำร้ายบอนสีของเรา เพื่อนๆสังเกตได้เลยนะคะ โคนต้นเขา ก้านโคนต้นเขาจะอ่า เหมือนใบเขาจะตกนะคะ ให้สังเกตดูแล้วก็เขี่ยหน้าดินที่อยู่รอบๆโคนต้นก็จะเจอเลยค่ะ เนี่ยเราสังเกตเราสังเกตดูแล้วว่าก้านเขาทำไมมันเป็นอ่อนๆแบะๆออกจากกันอย่างเงี้ย เลยเขี่ยดินดู ปรากฏว่าเจอเลยค่ะ พอเขี่ยดินเท่านั้นเอง ไอ้เจ้าลายแดงก็แตกอื้อขึ้นมาเลยค่ะ เจ้าลายแดงเนี่ยมันแอบเรานะคะ เนี่ยมันแอบซ่อนอยู่ตรงโคนต้น ถ้าเราเขี่ยโคนต้นแล้วมันก็จะแตกขึ้นมาข้างบนเห็นไหมคะ เนี่ยเราเพิ่งเขี่ยดูเมื่อกี้ ถึงกับขนลุกเลยนะคะ โชคดีอีกแล้ว เจอแล้ว ทีนี้ เมื่อเจอ เห็นต้นเดียวหรือกี่ต้นให้เพื่อนๆ รีบเอาออกจากรังเลยนะคะ ในรังนี้ก็มีประมาณ สามสิบต้น สามสิบกว่าต้นนี่แหละค่ะ แต่เราสังเกตเห็นมีอยู่หนึ่งต้นต้นนี้รังนี้เพิ่งเจอนะคะ เจอพะลักต้นเดียวต้นอื่นยังไม่เจอนะคะ เดี๋ยว เราต้องจัดการทีละขั้นตอนนะคะ คือเอาแยกเขาออกมาเลยต้นที่ประสบปัญหา เจอปัญหาไรแดง อ่าอยู่ที่โคนต้นต้องรีบเอาออกก่อนที่จะลุกลามไปยังต้นอื่นนะคะ แต่ที่สังเกตดูต้นอื่นยังไม่มีนะคะ เนี่ย หลังจากเราแยกเขาออกมาแล้ว เพื่อนๆต้องทำการ รื้อ รื้อต้นเลยรื้อรากรื้อต้นออก แล้วก็เอา ล้างรากเลยนะคะ นี่อย่างที่เราเคยทำให้คลิปก่อนหน้านี้นะคะเพื่อนๆค่ะ รื้อราก รื้อโคนรื้อรากออกจากกระถาง ล้างรากให้อย่างสะอาด จับแช่น้ำก่อนเลยก่อนอื่น เนี่ย แช่น้ำเพื่อ ไม่ให้เจ้าไรแดง หนีไปทางอื่นนะคะกำจัดวงแคบให้เขาอยู่ตรงนี้ นี่เดี๋ยวจะเอาน้ำมาใส่ หลังจากนั้นเราจะเอาน้ำมาใส่ให้เต็มเลยนะคะ เต็ม รังอ่าเต็มกระถางนี้ เพื่อให้ ไรแดงออกมา โดยดี แล้วก็ทำการล้างราก แล้วก็เปลี่ยนดินเปลี่ยนกระถางเลยค่ะเพื่อนๆ เพื่อ อ่าให้ปัญหานี้หมดไปนะคะ จะได้ไม่ลุกลามไปยังต้นอื่น แล้วเอาน้ำ อ่าไปเททิ้งไกลๆเลย ที่มีอ่าต้นอ่ามีไอ้เจ้าไรแดงที่มันอาศัยอยู่เนี่ย มันจะได้ไปอยู่กับ กำจัดยากเหลือเกิน หลังจากเปลี่ยนดินเสร็จ เปลี่ยนดินเปลี่ยนกระถางแล้วเพื่อนๆสำคัญเลย อย่าได้ลืมเด็ดขาดนะคะสตาร์โกจี ต้องโรยแล้วล่ะค่ะ ต้นไหนที่เจอปัญหานี้ส่วนมากเราจะไม่ได้ใส่สตาร์โกจีนะคะ แล้วมันก็จะบุกทันทีเลยนี่ไง ความสะเพร่าของเราแต่ตอนแรก ไม่ใช่ความสะเพร่าหรอกค่ะ พอดีช่วงไหนสตาร์โกจีหมดแล้วก็ไม่ได้ใส่นะคะ ก็เลยมีปัญหาแบบนี้เลยค่ะ นี่คือการแก้ปัญหาถ้าไรแดง เข้ามาทำร้าย ทำลายต้นบอนสีของเราก็ต้องทำการแบบนี้นะคะ แล้วก็ ปัญหาก็จะ คลี่คลายไปค่ะเพื่อนๆค่ะสำหรับต้นอื่น ยังไม่มีนะคะ อืม ยังไม่เจอบอนสีกำลังสวยเลย ต้น รังนี้โตไวมากค่ะเพื่อนๆค่ะ เราไม่ค่อยได้เปิดเขาเพราะว่า เขาเป็นรังบอนที่แบบ รุ่นๆนะคะ ไม่อยากจะเปิดเขาเท่าไหร่แอบมองข้างนอกก็รู้สึกว่าเขาสวยงามดีไม่มีปัญหาอะไร แต่เรามาส่อง หลังจากมาส่องดูที่โคนแล้วโอ้โหเจอเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่แหละปัญหาของการเลี้ยงบอนสีต้องมีให้เราต้องแก้อยู่ตลอดตลอดยิ่งช่วงหน้าฝนแบบนี้ ปัญหาค่อนข้างเยอะนะคะ เพื่อนๆสอดส่องดูบ้าง เดี๋ยวจะ เสียหายไปทั้งรังเลยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ ในคลิปต่อๆไปขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ